ลมหายใจ หมุนไปในทุกวัน อาจดูว่าไม่สำคัญ เรานั้นลองมองให้ดี ทุกวินาที ล้วนมีพันเปลี่ยน เวลาว่ายเวียน เกินรับรู้ไว้ด้วยใจ สติจงมาสติมา ใช้สติแก้ปัญหา รับและรู้ไว้ทั้งกายและใจ ระลึกเอาไว้ทุกช่วงเวลา มองให้เห็นสิ่งที่เป็นด้วยดวงตา สติมา สติมาเกิดปัญญาดับปัญหาพาสุขใจ
ตอน อย่าด่วนตัดสิน เอ๊ะ เสียงอะไรนี่ หืม นี่มันช่างแสงนี่ ดึกดื่นแบบนี้มาทำอะไรในวัดกัน อืม นั่นนั่นนั่นเอ๋เย้ยหลวงพี่แปลก
หลวงพี่ไม่แปลกหรอก เณรน่ะแปลก มายืนทำอะไรตรงนี้ รีบนอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีบิณฑบาตแต่เช้า
อืม
ฮึตกใจอะไรนักหนา แปลกตรงไหนกัน
อืม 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 อ่าอืม
เนสติมา
อืม
เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาหอนไหม
อ๋อ ได้ยินได้ยิน
เออเขาว่าหมาหอนมันเห็นผีจริงหรือเปล่า
หืม
ไม่จริงหรอก
เฮ้ย ผี
ไม่ใช่ผี นี่พระ
ตกใจหมดเลยครับ
อย่างที่หลวงพี่บอกแหละออมสินที่หมามันหอนเพราะประสาทสัมผัสของหมาไวมากหูของคนจะรับความถี่ได้ สองหมื่น เฮิรตซ์
อ๋อ
ในขณะที่หมารับได้
อืม
สี่หมื่น เฮิรตซ์สังเกตได้จากเวลาที่หมาได้ยินเสียงระฆังมันจะหอนเพราะระฆังมีคลื่นความถี่สูงมาก
ฮะ
เคยสังเกตบ้างไหมออมสินว่าหมาวัดเรามักจะหอนเมื่อได้ยินเสียงระฆังแถมยังจะหอนรับกันเป็นทอดๆ
ฮะ เออเฮ้เอออืม
ไปบิณฑบาตกันได้แล้ว
ครับหลวงตา
อืม นิมนต์ค่ะหลวงตา ระดับดิฉันใส่บาตรทั้งที มันต้องอลังการไม่แพ้ใครค่ะ วันนี้จะให้ต้องลูกชายทำอาหารญี่ปุ่นถวายให้หลวงตาเลยค่ะ
สี่ปีที่โอซาก้า สามปีที่นางาซากิ และอีกสองปีที่โตเกียว
เออ เออต้องต้อง ลูกเพิ่งจะสิบขวบ
โธ่แม่จะเบรกทำไมเนี่ย มันต้องบิ้วกันหน่อยนะครับเพิ่มรสชาติความอร่อย ใช่ไหมครับเนสติมา ว่าแล้วเริ่มกันเลยดีกว่า
อืม อืม
เฮ้ย เอออีกนานไหมครับ ต้องไปอีกหลายบ้าน
สวยไหมคะพ่อ หนูตื่นมาพับตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
สวยมากเลยลูก แต่วันหลังซื้อเอานะ จะได้ไม่เสียเวลาไง
แน่พ่อ พ่อชอบแกล้งลูกอีกแล้ว
พ่อล้อเล่นน่ะ เก่งมากเลยลูก เวลาทำอะไรถวายพระ เราควรจะทำด้วยความตั้งใจอย่างนี้ดีแล้วลูก ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งฝึกสมาธิด้วย
นิมนต์ค่ะหลวงตา
บ้านนี้ไม่มีอาหารญี่ปุ่นใช่ไหม กลัวพระจะกลับไปฉันเพลไม่ทัน
อืม
อาหมีอาหมีพระมาแล้วพระมาแล้ว
อ๋อ นี่ข้าวมันไก่ นี่ข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูกรอบนั่นเนสติมา
อาหมีหรือจะให้เนงฉังถึงเดือนหน้าเลยหรือไง
ก็หมีกลัวเนนไม่อิ่มมา
ใครจะไปตะกละเหมือนลือกันเล่าฮะอาหมี
ฮะ ฮะ เนนเนนเนนสติมา หมีลืมใส่อันนี้ให้อ่ะ
โอ้ทำมาเยอะแยะเลยนะ
เฮ้ก็เมื่อวานนะสิ ลูกค้ามีช่างแสงคนเดียว แต่สั่งมาตั้งเยอะ ไม่รู้สั่งไปให้ใคร ทำตัวแปลกจริงๆเลย
ช่างแสงเหรอ จะว่าไปเมื่อคืนช่างแสงก็มาทำแปลกๆที่วัดด้วยนะ
จริงเหรอ จะว่าไป เมื่อวานฉันเห็นช่างแสงมากินข้าวที่ร้าน และโทรคุยกับใครก็ไม่รู้ บอกว่ามีงานใหญ่ให้รีบมาด่วนมีเคยดูในละคร ถ้าพูดแบบนี้ต้องเป็นตัวร้ายที่วางแผนร้ายอยู่แน่ๆเลย คืนนี้พระเอกอย่างหมีต้องชวนทุกคนออกไปสืบกันหน่อยแล้วล่ะหล่อมากเลยเรา วันหนึ่งเรียกว่าสอง วันหนึ่งเรียกว่าสอง ตอนนี้นายอยู่ไหนต้อง
วอสองทราบแล้วเปลี่ยน ตอนนี้อยู่หลังนายแล้ววอหนึ่งวอสองเรียกวอสามตอนนี้วอสามอยู่ตรงไหน
วอสามทราบแล้วเปลี่ยนวอสามอยู่หลังต้อง
ฮะเออ โหยอยู่ใกล้กันขนาดนี้มีวอไว้ทำไมกันเนี่ย
ก็ซื้อมาใหม่อยากใช้อ่ะ
หมี นายคิดว่าช่างแสงจะไม่แผนร้ายจริงๆเหรอ
เด็กอัจฉริยะอย่างฉันเนี่ยคิดไม่ผิดหรอกช่วงนี้ทีวีนะมีข่าวโจรชอบมาขโมยตู้บริจาคในวัดบ่อยฮะเดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูถ้าเจอช่างแสงกำลังจะขโมยจะจับให้ได้คาหนังคาเขาเลย
ใจเย็นก่อนโยมหมี
เออเอ้าบอกแล้วไงว่าให้พลางตัวใส่เสื้อสีเหลืองมาแบบนี้เดี๋ยวโจรก็เห็นหมดหรอก
ยกเลิกแผนแล้วแยกย้ายกลับบ้านเถอะออกมาดึกดื่นแบบนี้มันอันตรายเดี๋ยวโยมพ่อโยมแม่ของทุกคนเป็นห่วงนะ
อืมไม่ได้ลูกเณรเราเตรียมการมาขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อไม่มีสิ่งใดที่จะมาขัดขวางความตั้งใจอันแน่วแน่ในการพิสูจน์ความจริงของหมีได้
เฮ้ยนั่นไงช่างแสงยืนทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะหรือว่าจะมาขโมยของ
เออต้องมาขโมยของแน่นอนปิดไฟก่อนไปดูกันเถอะพวกเรา
เฮ้ยช่างแสงหายตัวได้ ว่าช่างแสงจะเป็น
ทุกคนไม่ต้องกลัวเมื่อเช้าเณรสติมาบอกว่าการที่หมาหอนเพราะหูไม่ได้ยินเสียงความถี่ที่ไม่ปกติไม่มีผีหลอกไม่ต้องกลัว
แล้วแล้วที่ลอยมานั่นดวงไฟอะไรน่ะไม่ลอยได้
นั่นดี
ทุกคนใจเย็นๆตั้งสติก่อน
ไม่มีสติแล้วเณรวิ่งตามมาเร็ว เร็วสิเณร
เณรรีบอยู่
วิ่งเณรวิ่งวิ่งวิ่งเณร
วิ่งไม่ได้มันไม่สำรวม
เร็ว รอด้วย
เพิ่งเสร็จงานอยากจะนอนพักสักหน่อยใครเสียงดังเนี่ย
ยังไง
ยังไง
ไม่รู้
ไม่รู้นั่นน่ะสิยังไง
ทำไมผมตั้งอย่างนั้น
ไม่เข้าใจ
โอ้โหทำผมร้านไหนมาเนี่ย
ไม่รู้ตกใจ
ทำผมอะไรล่ะแม่ตอนแรกจะมาพิสูจน์โจรช่างแสงที่ไหนได้กลับมาเจอกระสือช่างแสงแทนน่ะ
ฉันว่าแล้วช่างแสงดูแปลก
ๆใจเย็นก่อนทุกคนช่างแสงไม่ใช่กระสือหรอก
อ้าวยังไงอ่ะ
แล้วเป็นอะไร
นั่นดิอยากรู้อะไร
ฉันไม่ใช่กระสือ
ไปกันใหญ่แล้วทุกคนช่างแสงไม่ใช่กระสือและก็ไม่ใช่ซอมบี้
แล้วอยู่ๆช่างแสงก็หายไป จู่ๆก็มีแสงไฟลอยได้ออกมาแทนมันคืออะไรอ่ะ
จริงเหรอ
พูดให้คิดอีกแล้ว ไม่คิดไม่ออก
จริง
ๆ
ถ้าเรามองทุกอย่างอย่างมีสติและพิจารณาให้ถี่ถ้วนเราก็จะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ที่ทุกคนเห็นแสงมันวูบวาบจนคิดไปเองว่าเป็นกระสือจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคนที่ถือตะเกียงเดินผ่านพุ่มไม้มาเลยทำให้เกิดการหักเหของแสงถ้าเราพิจารณาแบบมีสติจะเห็นว่าแสงไม่ได้ลอยขึ้นแต่มันเป็นเส้นตรงทำให้เราสังเกตได้เลยว่าน่าจะเป็นแสงตะเกียงหรือแสงไฟฉายที่เดินผ่านพุ่มไม้
ถูกแล้วครับเณร เมื่อคืนผมนัดเพื่อนมาที่วัดหลายคนเพื่อที่จะมา
ขโมยใช่ไหมมีจำได้ช่างแสงมากินข้าวที่ร้านน่ะช่างแสงโทรคุยกับเพื่อนว่ามีงานใหญ่ ในหนังถ้าพูดแบบนี้นะต้องเป็นโจรแน่นอนเห็นไหมล่ะด้วยความอยากรู้อยากเห็นของหมีก็เลยมาพบความจริงว่าช่างแสงเป็นขโมยนั่นเอง
ไปกันใหญ่แล้วโยมหมี
อีกแล้ววันนี้
ที่ช่างแสงตามเพื่อนมาน่าจะเพราะช่างแสงไม่สบายตอนกลางวันอากาศมันร้อนหลังคาโรงปั้นยังสร้างไม่เสร็จที่บอกว่ามีงานใหญ่คงเป็นเพราะต้องรีบปั้นองค์พระประธานให้เสร็จก่อนเข้าพรรษาก็เลยโทรตามเพื่อนมาช่วยใช่ไหมครับช่างแสง
ใช่เลยครับเณร
เก่งมากเณรสติมา การมองทุกอย่างด้วยสติจะทำให้เราก้าวข้ามความอยากรู้อยากเห็น ไปสู่ความอยากรู้ความจริง
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้เขาเรียกสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวาย
งั้นพวกเราไปช่วยช่างแสงทำกันเถอะโดยเฉพาะแกเจ้าหมี
เออลงที่หมีอีกแล้ว
โดนเต็มเลย
โยมแม่ครับวันนี้อาตมาได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างเลยครับ การที่หมีอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของช่างแสงจนมองข้ามความจริงคิดว่าช่างแสงเป็นผีบ้างคิดว่าเป็นโจรบ้างทั้งหมดก็เพราะว่าเกิดจากความอยากรู้อยากเห็นเพียงอย่างเดียวไม่ได้ไตร่ตรองและคิดให้รอบคอบแต่ถ้าเรามองทุกอย่างอย่างมีสติจะทำให้เราพบกับความจริงหากไม่อยากตกเป็นทาสของข้อมูลข่าวสารเราต้องพัฒนาตนให้ก้าวข้ามความอยากรู้อยากเห็นไปสู่ความอยากรู้ความจริงอย่างมีสติ
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและจำจึงทำไม่พลั้งไปเพราะถ้าเราพลาดพลั้งไปจะสุขได้อย่างไรมีสติคงไว้สติมาปัญญา สติสอนให้เราพึงกระทำในเชาวปัญญาจะ นำพาทุกสิ่งผ่านไปด้วยดี ให้ชีวิตเรานี้ได้มีสุขทั้งกายใจ เพียงสติคงไว้สติมาปัญญา สติจงมาสติมาปัญญา